สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ติ๊กจะมาถ่าย มะกรูดให้ดูนะคะ มะกรูดญี่ปุ่น ดกมากเลยนี่ เห็นไหมเอ่ย ดูลูกมัน เนี่ยยูสึนะคะ ดู อันนี้ต้นคิว คิวี เรียกต้นคิวี เนี่ยพี่ติ๊กตัดไปแล้วต้นเชอรี่อ่ะ เก็บไปหมดแล้วตัดไปหมดแล้วค่ะ อืมนี่ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ติ๊กไม่รู้แต่มันชอบนะหน้าร้อนเนี่ยมันออกสวยมากเลย เนี่ย สวยมากเลยค่ะ บ้านพี่ติ๊กปลูกสตรอเบอรี่เก็บไปหมดแล้วอ่ะ มาถ่าย ถ่ายตรงนี้ให้ดู อันนี้ต้นองุ่นนะคะต้นองุ่นต้นองุ่นก็มีนะคะบ้านพี่ติ๊กอ่ะ ออกดอกแล้วเห็นไหม เนี่ย ออกลูกแล้ว ต้นองุ่น ต้นองุ่นมีสองต้นทางนู้นก็มีต้นหนึ่ง เนี่ยปลูกต้นมะเขือเทศ จะได้ทานแล้วค่ะลูกใหญ่แล้วเห็นไหมเอ่ย แตงกวาก็ออกลูกแล้วนี่ แตงกวา อันนี้ใบโหระพาที่ว่าจะไปผัดหน่อไม้ใส่หมูใส่ใบโหระพานะคะวันนี้ ยังไปติ๊กปลูก ใบโหระพาใบโหระพาญี่ปุ่นมันจะใหญ่ๆเงี้ยมันไม่ใช่ของไทยนะคะ มันของอะไรยังไม่รู้อ่ะของอิตาลีเหรอ นั่นแหละพี่ติ๊กก็เลยมาซื้อมาปลูกสตรอเบอรี่เก็บไปจะหมดแล้วเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่ใหญ่เมื่อกี้เก็บไปให้สามีลืมถ่ายไว้ก่อน ทานสามีทานหมดแล้ว <laughs> ทานหมดแล้วค่ะนะจ๊ะนี่ไงต้นเนี้ยไอ้ดอกเนี้ยพี่ติ๊กชอบมากเลยดอกไม้เนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นหน้าร้อนหน้าหนาวไม่ขึ้นนะ เนี่ย มันมีสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีขาวเนี่ย เรียงกันเนี่ย ใช่ไหมพี่ติ๊กจำไม่ได้ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้สีฟ้าหรือตรงข้างหน้าบ้านไม่รู้อะเพราะปลูกปลูกบ่ปลูกเยอะ ปลูกเยอะมากเลยพี่ติ๊กอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นะพี่ติ๊กก็ไม่รู้อ่ะ ที่บ้านเรามีหรือเปล่าไม่รู้ มีแต่ญี่ปุ่นแต่นี่นะเราแค่ไป ไปไอ้นี่เอากิ่งมันอะนะแล้วก็มาปักมันก็ขึ้นแล้วนะ ไม่ต้องใช้ต้นนะเอากิ่งมันเนี่ยก้านมันก้านแข็งๆเนี่ย เนี่ยตัดออกมาเนี่ย แล้วไปปักดินมันก็ขึ้นแล้วอะ มันขึ้น นะพี่ติ๊กก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเท่านี้นะคะมาให้ดูเขาปลูกผักหน้าร้อนแล้วในฐานปีนี้ไม่ได้ลงพริกนะคะ ปีนี้พี่ติ๊กไม่ได้ลงพริกไง เนี่ย แตงกวา มะเขือเทศจะได้ทานแล้วค่ะ ออกลูกใหญ่แล้ว จ้ามา เอ่อเห็นพี่ๆน้องๆบอกให้ลงคลิปแบบพี่ติ๊กก็เลยมาลงคลิปเอ่อจะลงคลิปให้นะคะ ให้ทุกท่านดูนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ